วันนี้นะครับก็จะมาพับจรวดแบบแรกก็จะเป็นแบบที่บินย้อยๆนะครับ แบบตีลังกาไปมาได้ด้วยครับ แบบที่สองจะเป็นแบบบินโค้งๆนานๆไกลๆฮะก็ โอ้ถ้าคลิปที่แล้วถ้าใครทำดาวกระจายไม่ได้ก็คอมเมนต์บอกข้างล่างได้เลยนะครับ ก็อันนี้เป็นแบบแรกนะครับ ก็แบบแรกพับอย่างที่คุ้นเคยกันก่อนนะพับครึ่งมาอย่างนี้เป็นรอยก่อนนะครับ กรีดให้เยอะๆให้มันเป็นรอยครับ เสร็จแล้วก็กางออกครับ อย่างที่สองก็พับเข้าไปเป็นหัวจรวดธรรมดาเลยครับ อุ้ย สองข้างครับ ต่อไปก็พับเข้าไปให้มันเหลือตรงนี้นิดนึงนะครับ พับเข้าไปอย่างนี้ครับ แล้วก็พับตรงนี้ออกมาครับ ให้มันเหลือหัวออกมาโผล่มานิดนึงครับ อย่างนี้ครับ แล้วก็พับครึ่งเข้าไปเลยฮะ ก็ลูดครับ เสร็จแล้วก็กางออกครับ เอาปีกที่ ทุกคนชอบเลยครับ เอาประมาณไหนก็ได้ครับ แล้วก็พับหางเสือครับ เอาตรงนี้ฮะ แล้วก็ พับหางเสือเข้าไปตรงปีกตรงนี้ฮะ ที่มันจะมีช่องตรงนี้เราก็ดันมันเข้าไปฮะ ดันเข้าไปอย่างนี้ ดันเข้าไปอย่างนี้ฮะ เป็นสองข้างก็เสร็จอันแรกแล้วนะครับ อันที่สองครับ เดี๋ยวขอไปเอากระดาษมา อันนี้นะครับก็มาเริ่มอันที่สองกันเลยนะครับ พับครึ่งเป็นแนวยาวนะครับ ไป เป็นรอยเหมือนเดิมฮะ แล้วก็กางออกเหมือนเดิม แล้วก็พับหัวจรวดเข้าไปอย่างนี้ฮะ เป็นจะเป็นจรวดปีกกว้างๆหน่อยครับ เป็นแบบที่สองที่จะบินโค้งๆไกลๆฮะ แล้วแต่การโยนด้วยต้องโยนให้หน้าขึ้นนิดนึงครับ แล้วก็พับเป็นอย่างนี้ เข้ามา ทีนี้ก็เหมือนอันเดิมนะครับเอาเข้าไปอย่างนี้ให้มันเหลือตรงนี้นิดนึงอันนี้ใหญ่หน่อยก็เหลือใหญ่หน่อยครับอันใหญ่ แล้วก็หักออกมาเหมือนเดิมเลยครับอันนี้จะหักออกมาเยอะหน่อยก็ได้ครับ แล้วก็พับเข้าไปอย่างนี้ฮะ แล้วก็พับออกมาครับ มันปีกสองข้างครับ นี่ครับแล้วก็พับหางเสือเหมือนเดิมฮะแต่ก็เดี๋ยวจะเสร็จแล้ว ก็ ลำต่อไปก็เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลำนี้ครับ นี่ครับ วันนี้นะครับก็อันนี้อันแรกแล้วแคคตัสแล้วเอ้ยไม่ใช่แล้วอันนี้ครับอันแรกครับเดี๋ยวเราจะมาลองโยนกันเลยครับ ก็อันนี้อันแรกนะครับเดี๋ยวโยนให้ดูอีกทีครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ตอนลงก็จะเหินๆหน่อย และอันนี้อันที่สองนะครับ อันที่สองนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ ก็อันที่สองเดี๋ยวโยนให้ดูอีกทีเหมือนอันแรกครับ อันที่สองนี่ผมชอบมากเลยครับ
ไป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 
ไปไหนจะไปเอาของที่รถ